สวัสดีเชียงใหม่ครับผม แล้วก็สวัสดีครับผม BIRTH Worachezz ครับผม เอ่อต่อจากทริปลำปางเราจะพามา
เนี่ยซอยเนี้ยที่เราพักอะ ใช่ป่ะ
ไหว้พระธาตุดอยคำกันนะครับผม
ใช่
ภารกิจหลักๆก็คือมาแก้บนแหละครับ ให้กับลูกชาย คุณภรรยาได้บนไว้ว่าขอให้ลูกเนี่ยสอบติด โรงเรียนห้องพิเศษ แล้วก็ทีนี้ติดปุ๊บก็เลยต้องมาแก้บนที่พระธาตุดอยคำแหละครับ
เนี่ยเหรอ
เพราะว่าบนไว้ที่นี่เมื่อก่อนเข้าป หก ทีนี้นะผม ก็มาทาง อุทยานหลวงราชพฤกษ์แล้วครับ เพราะว่า
หนึ่งบาทขึ้นไปนะคะ
ตรงทางเข้าเนี่ยมันจะมี
แก้บนนี้พวงไซส์ยังไงอะ
ขายพวงมาลัยแก้บน
ของของ
ค่ะ
ขนาดไหนคะ
ขนาดนี้ก็คือไซส์ละพันพวงแต่เป็นหนึ่งบาทสองบาทสามบาทห้าบาทแล้วก็แปดบาทค่ะ อันนี้จะพันพวงหมดเลยถ้าขนาดเท่านี้นะคะ
อ๋อ
อ๋อ ก็คือตามรูปเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ
ไซส์ตามรูปเลย
ค่ะตามรูปเลยค่ะตามรูปนี้เลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็แปดค่ะ ตามนี้เลยค่ะนี่คือตัวอย่างค่ะตามไซส์นี้ค่ะค่ะ
อ๋อ
ค่ะใช้เท่าไหร่อะคะ
เรา
บนไว้เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยพวงเองร้อยพวงจ้ะ
ร้อยพวง ก็แวะร้าน ที่สองหรือที่สามแล้วครับ หลังจากเลี้ยวเข้ามาแล้วครับ แต่จริงๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายมากเลยครับร้านเนี่ยมี
มีสาวงามกัน
ลายทางไปจนถึง
ละเฮีย
วัดพระธาตุดอยคำเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองถามลองเช็คราคากันก่อนก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็
เนี่ยเนี้ยเซตเนี้ยคือร้อยหนึ่ง
ราคาพอๆกันแหละครับ
เนี่ย
อย่างผมเนี่ยซื้อ
แต่พวงมาลีไม่รู้กี่พวง
บนไว้ร้อยพวงแล้วครับ ก็เลยให้คุณภรรยาซื้อพวงละห้าบาท มาร้อยพวงก็เป็นห้าร้อย เขาก็จะแถมพานแล้วก็
อันนี้ให้พ่อขอพรแล้วกันหน้าที่การงาน
ดอกไม้บูชาให้ด้วย แล้วผมก็เลยจัดมาอีกหนึ่งชุดแหละครับเป็นชุด
มีแต่โชคลาภ
ขอ ขอพร ร้อยบาทมาด้วยแหละครับก็แถมพานให้ด้วยเหมือนกัน
อ่ะ
โอเคครับ ซื้อเสร็จแล้วก็นี่เลยครับ มาทาง อุทยานหลวงราชพฤกษ์แล้วครับ แล้วก็วนวงเวียนใหญ่ๆไปทางขวา
สามถึง
แล้วก็ขับตามทางไป
หกพฤษภามีงานอะไรเนี่ย
ประมาณสักกิโลสองกิโลเลยนะครับผม
เดินร่มไม้อุ้ยอ่าเรามาถึงพอดีเลยเบิร์ตไปดูไหม
ก็จะเจอพระธาตุดอยครับ
มีงานด้วย
พอเจอป้ายวัดทางด้านหน้าเราก็เลี้ยวซ้ายเลยครับผม
นี่ปั๊มที่เรามาปู่แสะย่าแสะ
ทีนี้ก็จะขึ้นเขายาวๆแล้ว ประมาณสัก สองสามโลเลยนะครับผม ใครขับเกียร์ออโต้ก็ง่ายหน่อย เหยียบอย่างเดียว ใครขับเกียร์ธรรมดาก็เชนหนึ่งเชนสองเลยครับผม เพราะว่ามันก็ชันมาก แต่วันที่ผมมาเนี่ยมันเป็นวันธรรมดานะครับรถน้อย
จับน้ำด้วยจับน้ำด้วย
ขึ้นเขาอยู่ไม่ได้แต่ไง
ก็เลย ขี่
โค้งเยอะจับ
นอ
ง่ายหน่อย
น้ำด้วย
รถ จี้ตูดไม่มีรถนำห้น้าไม่มีรถสวนก็น้อยด้วย
โอ ยอะไรอีก
แล้วก็เอาฮุนไดเอช
จับน้ำไว้ก่อนจับแก้วน้ำไว้
วันไปนะครับเกียร์ออโต้ ก็เลยเหยียบอย่างเดียวชิวๆเลยครับ
อ่า
มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ วัดพระธาตุดอยคำ เดี๋ยวเราไปดู พานดอกมะลิกัน อันนี้แหละครับ ชุด ห้าร้อย บาท ก็จะมีพวงมาลัยรูปหัวใจเนี่ยติดอยู่บนนั้นด้วย
มาแป๊บเดียวใช่ไหมเออ
แล้วก็มี พานด้วย แล้วก็ชุด ดอกไม้
ส่วนอันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรอ๋อนี่เป็น
นะครับผมส่วนอันนี้ชุด
อันนี้ขอ
ดอก
หนึ่งร้อย
พร
อ่า
บาทนะครับ ที่ผมจะเอามาขอพร
ไปขอพร
อ่า
อ่ะปานตามมา
อ่ะเดี๋ยวเราไปแก้บนแล้วก็ไปขอพร
เดินไปเลย
ที่หลวงพ่อทันใจใน วัดพระธาตุดอยคำกันเลยครับผม ระหว่างเดิน มาเนี่ยก็จะเจอโบสถ์แล้วก็เจอพระองค์ใหญ่
ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ผ่านช้างด้วยนะครับผมถ้าใคร
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ยังไม่เคยมาก็มาลอดท้องช้างได้ แล้วก็จะผ่านวานอน
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่า
ยักษ์ อ่ะนะครับทางซ้าย
สาธุ สาธุ
แต่
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้
ตอนนี้เนี่ยผมมาแล้ว รอบนี้เราจะไป
ดอกไม้ตั้งตั้งขึ้นหน่อยดีๆ
แก้บนแล้วก็ขอพรกันอย่างเดียวเลยครับผม
เออดอกไม้ตั้งจับดีๆดิ
ที่ได้เดินทางมาจากแล้วก็ยังรอโอกาส
และขอกราบเรียนทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
เข้ามาด้านในก็เลี้ยวซ้ายแล้วครับแล้วก็เดินตามทางมาเลย
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
ด้านขวามือเนี่ยคือพระธาตุนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปแก้บนก่อน
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอ
อ่า ก็จุดธูปสามดอกแล้วครับ แล้วก็แกะไอตัวซีล
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบ
ที่ซีล อ่า พวงมาลัยมะลิ แล้วก็ กล่าวคำ แก้บนหลวงพ่อเลยละครับผม ส่วนผมเนี่ยไม่ได้บนอะไรไว้ ก็แค่ขอพรไว้เฉยๆ
หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่า
แต่ถ้ามันเป็นจริงขึ้นมา ก็เดี๋ยวจะกลับไปแก้บนอีก
ได้เงินเท่านี้เท่านี้
อีกรอบหนึ่ง
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
อ่ะมีลูกชายแก้บนแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอสำเร็จได้ทุกวัน นี้นามสกุลนี้
ก็มีผู้ศรัทธานะครับมาอยู่เรื่อยๆเลย
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
ระหว่างที่ผมกำลังแก้บนอยู่เนี่ย ก็จะมีทั้งคณะทัวร์คณะแก้บน
แล้วก็กล่าวว่า
เวียนมาไม่หยุดเลย ขนาดบ่ายสามบ่ายสี่แล้ว
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวาง
อันนี้ก็จะมีเสี่ยงเซียมซีด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจ
การแบ่งภูเขาไป
ก็เสร็จจากแก้บน
จะให้สำเร็จได้
ก็เดี๋ยวจะถ่ายรูป
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว
ตรงมุมนี้สักหน่อย
จะมาถวายดอกมะลิห้าสิบ
ไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ได้
แล้วจะให้ท่านกิน
ได้เคยมาขอพรไว้ ส่วนลูกชายก็เคยได้บนไว้ แล้วก็
พระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย
สมหวังดัง ที่บนไว้นะครับ
แล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ
ด้านหลังของพระธาตุเนี่ยจะเป็นจุด
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่ต้น
ชมวิวนะครับก็จะมีพระ ปางต่างๆเนี่ยอยู่ มีพระปางเขาเรียกว่าปางอะไรวะ ปางยืนกับปางนอนเนาะ ผมเรียกไม่ถูก เนี่ยแล้วก็จะเป็นวิว วิวเมืองเชียงใหม่ อีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งครับ ก็ เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันครับ ส่วนเรื่องประวัติความเป็นมาของพระธาตุดอยคำนะครับ ก็ สร้างมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่แล้วสมัย หริภุญชัยนะครับโอ้โหใครเคยเรียนประวัติศาสตร์ชาติไทยก็น่าจะรู้
ใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
แล้วก็ถัดมาก็ล้านนานั่นแหละ
ก็จะขอกับเหรียญทุกวัน
ต่อมา
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจวัดพระธาตุดอยคำ
ซึ่ง มีตำนาน เล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นที่อยู่ของยักษ์สองตนละครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลาย
ยักษ์สองตนก็ที่ผมเล่าด้านล่างว่าจะมีศาลปู่ย่า
ข้าพเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่นำสกุลนี้
ปู่แสย่าแสอยู่ด้านล่างนั่นแหละครับ
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจของข้าพเจ้าเรื่องอะไร
ซึ่งยักษ์สองตนเนี้ย เทวดาเขาได้นำพระเกศาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมามอบไว้ให้
ว่า
แล้วมันก็เกิด
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าให้สำเร็จได้บรรลุ
ปาฏิหาริย์ก็คือฝนตก ตกไม่หยุด จนเซาะล่องดินล่องหินเนี่ย
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว
เห็นเป็น
จะมาถวายดอกมะลิ
ทองคำ
แล้วบอกชื่อเรา
แล้วก็ทองคำพวกนั้นเนี่ยไหลเข้าไปในถ้ำของยักษ์สองตนนี้แหละครับผม
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์
ก็เลยกลายเป็น ชื่อ
นั้น
ดอยคำขึ้นมาเนี่ยแหละครับผมในตำนานนะเล่าว่า
ฮะอยู่ในร่มนี่แหละอ่ะให้พ่อถ่ายนะ
อ่ะ ถ่ายรูปคู่กับพระธาตุเรียบร้อย ทั้งเราแล้วก็ครอบครัวแหละครับก็ได้เวลากลับแล้วครับผมก่อนกลับก็อ่ะมาดูพญาวานรกันก็จะมีตำนานเหมือนกันละครับ
นามสกุลนี้ มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ส่วนพระองค์ใหญ่ด้านหน้าแล้วก็พระในโบสถ์ด้านนอกและด้านในพระธาตุเนี่ยก็จะเป็นพระที่ทาง
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวง แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้
ชุมชนเนี่ยเขาขุดเจอแล้วครับก็คือพระรอดหลวงแล้วก็พระสามหมอแล้วครับผมที่อยู่ในโบสถ์นี้เลยอ่ะ เอาละครับผมก็ขอตัวกลับก่อนแล้วครับผมเย็นแล้วใครเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์มีความรู้หรือว่าใครอยากมาเที่ยว อย่าลืมฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปพาไปนั่งรถ
นี่ตัวอย่างนะครับผม
ไม้ล้อเลื่อนกันที่ม่อนแจ่มไปก่อน
ขี่ได้สนุกเบรกตลอดทาง
BIRTH Worachezz